องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องชะนีป่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆชะนีก็บ่ได้เมื่อใส่บาตรดอกเขื่อนบ่าวบัง บ่าวผังลาวพี่น้อง เมื่อนี้ ย่อเฮือน ยกเสาขึ้นพี่น้องยกเสาขึ้นก็สิมีพี่น้อง แล้วก็มีสร้างพี่น้องมีแต่พี่ๆน้องๆพี่น้องเอ้ย ละบ่าวละสาวอาวอาป่าลุงเนาะ มายกอันเสาซอยพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็สิได้ตั้งเสาปูนก่อนพี่น้องเอ้ย ตั้งเสาปูนให้มันแน่นแล้วก็สิได้เอาเสา ไม้ขึ้นเนาะ เฮ็ดพอได้อยู่ไปซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เฮาก็อาศัยเฮือนแม่น้องอาเนยอยู่กันหลายหลายมื้อหลายวันหลายปีหลายมื้อหลายวันแหละพี่น้องบ่แม่นหลายปีเด้ออันนี้เสาที่ว่าเฮาหมางลงนะพี่น้องมันเป็นแบบนี้แหละมันแตกแบบนี้แหละพี่น้อง การสากกัสนีก็บ่ได้หมางลงดอกพี่น้องเอ้ย การว่ามันอยู่ได้ก็ได้ เพราะว่าเงินค้ำเฮาก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ มีแต่พอได้ใช้มื้อๆวันๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ชะนีก็เย็บผ้าก็พอได้บัตรแต่เติมเงิน เพราะว่าไปไทยก็บ่ได้แต่เก่านะชะนีสิไปอยู่ไทยไปทำงานพอได้ส่งให้แม่ให้พ่อเนาะ กูเมื่อนี้บ่ได้ไปพี่น้องโรคโควิดก็มาระบาด โอ้พี่น้อง สาออกอยู่บ่
น้อยเดียวหนึ่ง
อือ งามในเดียวก็อยากสาหลาย <laughs> ตะเวนหากำลังขึ้นพี่น้องเลย บรรยากาศก็ยังหนาวๆน้ำหมอกก็ยังตกอยู่ได้พี่น้อง อันนี้สิเป็นเหล้าของชะนีพี่น้อง สิเป็นเดินเฮือนอันนี้ <coughs> นี่พี่น้องเขาก็สิเอาลงเสาแบบนี้แล้วพี่น้อง นี่เมื่อนี้สิตั้งเสาปูนก่อนพี่น้องเลย ตั้งเสาปูนก่อน ก็ประมาณให้แบบว่าปูนมันแห้งก็สิได้ตั้งเสาอันนั้นขึ้นเนาะ ผู้เพิ่นยกพี่น้อง ไปทางไหนจักเราอ่ะ <laughs> ละบ่าวแล้วตอบ <laughs> พี่น้องเพิ่นถามนำกันเซลเซลถามกันว่าไปทางไหนจักว่าซั่น
จอยมันเฮ็ดแอ้จอย
อ๋อแอ้อีกเลย
ถือปีนน่ะ
มันนักหัวเด้อเขาบอกไม่มันดันนะ
เอาไม้อันนี้มาดัน
เอาจับได้จะพอช่วยต่ำๆนะ
จะไม่เอา บ่นะ ที่โลกหามันกระทือแหละ
เปลี่ยนอีก เสากันนักว่านัก
เลยก็ถือเลยอยู่ข้างนอกนะถือเลย
มือเขาจะเขาก็ว่าเห็น
บ่ปีแล้วก็ ยิงสิจอกก็บ่ปั๊บบ่แป๊บโอ้ย
พอแล้วบ่จักดอกลุง เอาไว้ไว้
เขาคือเขามันยังไง
<laughs> โดย โดยแม่ โดยโดย
ได้อยู่บ่
เฮ็ดลีบ่ห้อง
พี่น้องฮะก็ได้เสาหนึ่ง
บ้าหรือบ่
บ้าโลละ
ไม่ยากไม่ยอมคือง่ายยัง
เท่าที่สองพี่น้อง ทั้งเบิดทั้งมวลกับ12เสาพี่น้องเอ้ย เพื่อนสามห้องน้อยๆพี่น้อง บ่ได้
จอยจอยมีโซ่สลายไว้จอยว่ากูสั่งนี่จอย
มีน้ำมาตัวนี้เนาะ
บ่ได้บ่จอยข้าวบ่จอย
โอ้ยเอาจะขี่แตกคน
แห้งนี้ต้องถอนเอา
ไม่เนาะไม่ยุ่ง
ต้อยในใส่ไม้อยู่หัวมันน่ะ
มึงขับไว้เฮ้ยได้มาตีตะปูมันจะ เข้าไว้ได้ไง
เพิ่มเด้ออย่าเพิ่มเด้อ
ไม่ผ่าเลยเนาะ
ข้ามก่อนข้ามก่อนย่าน
ย่อย่อย่อเลยแล้ว
มือดีมืองาม เออมือดีมืองามมือขึ้นเฮือนใหม่ ขึ้นเสาใหม่ หนึ่ง อันนี้เสาที่สามพี่น้องเอ้ย มือดีมืองามเนาะ อัน ขึ้น สามค่ำเดือนสี่เนาะ เมื่อนี้แต่งงานกันไล่ไล่บ่องไล่บ่อนนะมันเมื่อเดียวกันเลย โดยสีบอนะ น้อง ยังเหลืออยู่สองเสาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> บ่าวซ้อน กู
เคยเฮือรับทีเด็กเคยปัญญาเบิด
บ่าวซ้อน อันนั้นไม่ต้องปูนะ อย่าไปไหว้นะหันให้ นี่พี่น้อง เสาที่11
ดูขึ้นดีพัมกันยังเอาเฉยอยู่
เจ้ากับลูกวะ อันนี้เป็นเสาสุดท้ายพี่น้อง นี่ในที่สุดก็เอาคืนฮักก็ได้สำนี่พี่น้องเอ้ย เฮือนนะฮะก็เริ่มต้นศูนย์พี่น้อง ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งซ้ำ นับศูนย์พี่น้องเอ้ยจักสิได้สำใดเนาะ พอได้อยู่ก็ยังคล้ายเดือนหาเดือนหกพี่น้องเอ้ย พอได้ปบพลได้ พอตอนนี้เฮาก็บางในบอลเฮาอยู่นะพี่น้อง บอลสนีเห็ดอยู่เห็ดกินนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย บอลสนีเห็ดอยู่เห็ดกินได้นี่พี่น้อง อันนี้ฮะกะย่อขึ้นสำนีเนาะพอได้ลบผ้าลบพ้นกันยังคล้ายเดือนหาเดือนหกพี่น้องเอ้ยพอยามพ้นเนาะ
อุ้ยเพิ่นเห็นมาป้าอุ้ยเพิ่น มันจื้อมากูเนาะเนยมันจื้อมากูเนาะ คือมันหลอกอ่ะ โอ้ยแต่น้อยป้ามานี่เนาะ เอานุ่มมาแดงให้กิน
ใช้สาปูได้ใช้บัตร
พี่น้อง อันไก่ซองโตต้มให้ซุเพิ่นเนาะต้มให้สั่งกิน สั่งหยกเคลื่อนพี่น้องเอ้ยแม่ละบ่าวเมาก่อนล่ะพี่น้อง กินข้าวบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยตากแดดเพราะว่าอากาศมันหนาวแห้งพี่น้อง เขาต้องกินตากแดด <coughs> เอาเข่าเลยเข่าเลย เข่าก็ฮ้อนๆนะ จังหน่อย มา
ไปเข้ากูมาอยู่ทงมานำบ่จ่อย
พ่อบ่สองผ้าน่ะ ให้บ่พ่อก็เอาอีกผ้าหนึ่งอาม ผ้าหนึ่งผ้าหนึ่งผ้าหนึ่งได้อีกดอก พอดีเลยอีกผ้าหนึ่ง บ่ผ้าขาวเฮามันจ่อกันโพดบ่ ยับออกมาอีกแน่
ตัวน้อยตัวใหญ่พักผ่อนอยู่ก่อนบ่
อย่าเพิ่มให้เคยกินบ่ละบ่าว อย่าเพิ่มให้เคยกินบ่ <laughs> บ่นี่ผ้าหนึ่งมาอะไรน้ำลังน่ะ พี่น้อง กินข้าวซุ่มแซวกัน หลังจากยกเสา ขึ้นแล้วเนาะเสากับ12ต้นหนึ่งดอกพี่น้องเฮือนสามห้องน้อย บ่ได้ใหญ่ ไก่สองโตพี่น้องต้มให้ซุมเพิ่นกิน กินข้าวซุ่มแซวพี่น้อง บ่ได้จ้างเนาะแปลว่าพี่น้องกันเนาะ ไปว่านเพิ่นมา ว่านป้าว่านลุงว่านอาว่านอาพี่น้อง มายกเสาเฮือนซอยสนีสนีก็ขอขอบมกขอบใจทุกๆท่านเด้อที่มายกเสาเฮือนซอยสนีพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บบ่คือบ่ปากบ่ติง
ช้อนกับปลาหนึ่งว่าช้อน
แซ่บพี่น้อง บ่ปากเลย
มานั่งลงไปหอนไม่กล่าวเล่นช้อน
<coughs> เมื่อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งบัสุขุสุคนสุหมอกสุบอนสบายดี